สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ พบกับอุดมพรพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้นะคะ มาเฮ็ดงานกับอุดมพรเนาะด้วยการปลูกหอมนะคะ หอมแดง ปลูกหอมต้นหอมนี่แหละพี่น้องนะคะ ตีแปลงนะคะ ตีแปลงตากแดดไว้แล้วนะคะอืมผ่านมันบ่มีแดดดีบ่มีแดดเท่ากับบ่เป็นอย่างเนาะ การขยายนะคะ การขยายหอมแดงนะคะเขาจะใช้วิธีการขยายแบบหัว นี่ก็ได้นะคะ โดยการนะคะ โดยการตัดนะคะ ตัดรากออก ตัดรากแล้วก็ตัดหัว นะคะ ตัดตัดหัวขั้ว ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอาใส่ตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้า แล้วก็เอาน้ำพรมนะคะ แล้วก็เอาน้ำพรมเนาะ สามมือสี่มือนะคะ แตกรากแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะแทงแทงยอดแบบนี้ เขาก็มาลงแปลงได้เลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งการขยายต้นหอมนะคะ จะขยายด้วยการ ขยายต้นก็ได้นะคะ นี่คือเอาต้น จากแปลงที่เราปลูกแล้วเนาะ หรือว่าหาซื้อได้ตามตลาดนะคะ ที่เบิ่งแล้วว่า หัวน้อยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยอยู่ตลาดถ้าเห็นหัวน้อยๆแบบนี้ ก็มาตัดใบออกนะคะ แล้วก็ ปักลงดินเลยพี่น้องนะคะ จะปลูกใส่กระถางหรือทำเป็นแปลงนะคะก็ได้คือกัน ปักลงดินแบบนี้นะคะ เนี่ยอุดมพรยังปลูกบ้านแล้วนะคะอืมนึกถึง เพื่อนๆนะคะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เบิงเนาะ ลง YouTube อัปเดต YouTube ให้ดูนะคะ ในระยะแปลงนะคะ ในระหว่างที่รอการ ต้นหอม ต้นหอมงาม ต้นหอมโตนะคะ เราก็ เห็นไหมคะ เมล็ด อ่า เมล็ด ผักกาดนะคะ นี่คือเมล็ดผักกาดสร้อย ผักกาดสร้อย ผักกาดขาว แล้วก็เมล็ดผักชี ชีลาวนะคะ ต้นหอมนะคะ ต้องหว่านผักชีลาวป่นไปพร้อม เพราะว่า อ่าผักชีลาวนะคะ จะ อ่าซอยนะคะ จะซอยในการ อ่าป้องกันนะคะ การป้องกันหอย หอยหรือหนอน หนอนเจาะ หนอนเจาะรากต้นหอม นะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พบกับอุดมพรใหม่ ในทริปต่อไปนะคะ ติดตามงานในระบบ Facebook นะคะ สวนอุดมพรเองนะคะ สวัสดีค่ะ